ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
มาซอยละลายซับครั้งที่แล้วเรามาถ่ายทอดมันครับแล้วก็มีคุณผู้ชมบอกว่าห้ามพลาดร้านข้างๆพลาดไปได้ไงเนื้อทอดอร่อยสุดยอดเดี๋ยวไปดูครับตามไปชิมกับเวิลด์แก๊สครับ
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
เนื้อทอดป้าผ่องใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเนื้อทอดป้านี่ไม่มีเหนียวเลย
ไม่เหนียว
เพราะอะไรครับ
เราเลือกใช้แต่เนื้อดีค่ะ
แล้วมีใส่ใบเตยทอดด้วยเหรอ
จ้า
โอ้โหนี่เป็นเคล็ดลับเลย
ใช่
ขายยังไงครับ
ขีดละหกสิบบาท โลละหก
ขีดละหกสิบบาทโลละหกร้อยขายกี่โมงอะ
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ถึง
สี่โมงเย็นค่ะ
สังเกตง่ายๆคนทอดใส่ชุดทหารทุกวัน เอามาเล่นเกมกันครับผมมาเยี่ยมแล้วนะครับจับได้สีเขียวตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับใส่ทิชชู่ไว้ใช้ในร้านนะฮะถ้าเกิดว่าจับได้สีน้ำเงินก็เอาพวงกุญแจน้องเติมสุขไปนะครับพร้อมนะสีเขียว ดวงดีทุกร้านเลยเอามอบไปเลยครับตุ๊กตาน้องเติมสุขไว้ใส่ทิชชู่นะครับบริการลูกค้านะฮะอย่าลืมแวะมาชิมนะครับเนื้อทอดของป้าผ่องนะครับอยู่ปากซอยละลายซับรับรองไม่ผิดหวังตามไปชิมกับเวอร์แกน
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
วันนี้ผมมาตามคำเรียกร้องของแฟนๆบอกว่าคุณตี๋อ้วนมาเยี่ยมจังหวัดสุพรรณบ้างผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าไปสุพรรณมีอะไรกินล่ะเขาบอกโหพี่มาเถอะพี่มาเถอะเนี่ยอยู่ดีๆเรียกผมเป็นหมาเขาบอกว่าไม่ใช่มาที่นี่ต้องกินซ้ำย่างแต่พี่ไปหาเอาเองถึงจะถึงสุพรรณโอ้ยผมก็เลยงงเดินไปเดินมานี่มาเจอร้านแม่บ๊วยเดี๋ยวเขาไปถามดีกว่าว่าไอ้ซ้ำย่างที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดมาสุพรรณถ้าไม่กินเนี่ยเข้าถือว่าไม่ถึงสุพรรณ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในร้านแม่บ๊วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับแม่สมพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาสุพรรณเนี่ยต้องกินอะไรถึงจะรู้สึกว่าเหมือนถึงสุพรรณ
กุ้งแม่น้ำทานปลาม้า
กุ้งแม่น้ำปลาม้า
ขนมสาลี่
ขนมสาลี่เห็นบอกแม่บ๊วยนี่เป็นคนแรกๆที่ทำขนมสาลี่เลยใช่ไหม
แม่ทำตั้งแต่สองสี่แปดห้า
ขนมสาลี่แม่บ๊วยเนี่ยต่างกับเจ้าอื่นยังไง
ของเราจะจะทานแล้วมีเนื้อนุ่มหอม
อ๋อ
หวาน และของเราเนี่ยบีบก็ไม่ติดหนม จะเด้ง
อ๋อ ของกินก็บอกที่นี่ก็อร่อยมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็มีมีกุ้งแม่น้ำมีปลาม้าปลาม้าก็จะต้มยำนึ่งมะนาวสามรส
ทีนี้บอกมีเห็นบอกมีเมนูหมี่กรอบ
ค่ะมีกรอบกุ้งสดเราจะใช้กุ้งใหญ่นะสับไปผัด
เออ ไม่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 เหมือนที่อื่นใช่ไหม
ไม่เหมือน
ทีนี้เรื่องราคาบางคนบอกโอ้ยมาแม่บ๊วยร้านออกดังแพงไหม
ถ้าทานกุ้งโลละพันสี่แต่ถ้าพวกต้มยำปลาม้านี่จะอยู่หม้อหม้อละร้อยห้าสิบปลาคังลวกก็ร้อยห้าสิบ
เหรอ
มีกรอบที่จานละร้อย
แล้วขนมสาลี่เขาขายไงฮะตอนนี้
ถุงหนึ่งสี่สิบบาท
สี่สิบบาทมีรสอะไรบ้างแม่
มีกาแฟมีใบเตยมีนมแมว
เขาเรียกว่าถ้ามาสุพรรณเนี่ยมาร้านแม่บ๊วยเนี่ยหาไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ
อยู่ตรงไหนอะฮะ
อยู่ที่อำเภอบางม้าคือวิ่งเส้นบางบัวทองสุพรรณ
ครับ ครับ
พอเห็นที่ว่าการอำเภอแล้วเลี้ยวซ้ายมาร้อยเมตรก็เจอแม่บ๊วยแล้ว
มาสุพรรณครับคุณผู้ชมอย่างที่ถามไปแล้วเนี่ยหนึ่งต้องกินกุ้งทอดเกลือสองต้องกินปลาม้าและสามต้องกินขนมสาลี่ส่วนกุ้งที่นี่เนี่ยโอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาจะกินต้องมาจองนิดนึงนะอย่างจานที่แม่สมพรจัดให้เนี่ยสามตัวโลแล้วก็เนี่ยมีกรอบที่นี่เขาไม่เหมือนใครนะครับเขาจะมีกุ้งมีแคบหมูกระเทียมโทนใบกุ้ยช่ายแล้วก็ถั่วงอกเนี่ยเขาจะแยกต่างหากแล้วก็มีปลาคังครับนี่ปลาคังลวกจิ้มกุ้งผัดผักกาดขาวผักกาดขาวที่เอามาผัดเนี่ยก็เป็นผักกาดขาวที่เขาเก็บจากชาวบ้านมาแล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนนะฮะทอดกระเทียมมาสุพรรณมันต้องกินกุ้งทอดเกลือนะแล้วดูที่ร้านแม่บ๊วยนี่สิใครที่ชอบกินกุ้งเนี่ยมาสุพรรณต้องกินให้ได้นี่ขออนุญาตหยิบเลยนะมันใหญ่ขนาดนี้ดูนี่นิ้วผมนะนี่ฝ่ามือผมโอ้โหดูดิ นี่ครับต้มยำปลาม้าแม่สมพรบอกว่าถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นนี่มันจะคาวนะ มีกรอบครับมีกรอบแต่แปลกตรงที่ว่าเนี่ยนะฮะเขาจะมีแคบหมูเนี่ย รสไม่จัดมากพอดีพอดีอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากนะฮะไปที่ไหนนี่เป็นเมนูฮิตปลาคังลวกจิ้มจุ่มเต้าเจี้ยวนิดนึง อันนี้ผมอยากกินใบผักกาดขาวเขาบอกว่าเป็นผักกาดขาวที่ชาวบ้านเก็บมาปิดท้ายด้วยขนมสาลี่นะครับสาลี่ที่อร่อยนะครับกินเข้าไปมันจะมีเนื้อไม่ใช่แบบว่าหยุมตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองแวะมาชิมดูแล้วกันแต่ตอนนี้ขอลองสาลี่ก่อน อืมเนื้อแน่นจริงๆชื่ออาจจะเหมือนสุดท้ายแต่เขาทำมาเป็นที่หนึ่งนะใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแวะมาได้เปิดกี่โมงครับร้านของฝาก
ร้านของฝากเปิดแปดโมงค่ะ
ร้านอาหาร
เปิดสิบโมงค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่ค่อยได้หยุดค่ะ
ไม่หยุดเลยนะฮะวันนี้เราก็มีนะฮะแก๊สบรรจุสิบห้ากิโลจากเวิลด์แก๊สมอบให้หนึ่งถังไว้ทำกุ้งแม่น้ำแล้วก็อาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สมอบให้ด้วยนะฮะปกติแม่สั่งแก๊สร้านไหนครับ
ค่ะ ร้านสมพรแก๊สค่ะ
สมพรแก๊สเดี๋ยวเราตามไปมอบโชคที่ศรีประจันกันครับร้านแม่บ๊วยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับบอกว่าสั่งแก๊สร้านสมพรอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเลยมามอบโชคให้ หนึ่งพัน บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย ลูกชิ้นหมูโหเด้ง ช่วงแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปีห้าหก
วันนี้มาอุดรรามาฟาร์มาซีมาเจอน้องอาร์ตน้องอาร์ตสวัสดี
สวัสดีครับ
สำบายดีบอ
สวัสดีครับ
โอ้ย
มาอุดรไปกินข้าวเปียกยังครับ
อ๋อเออมีร้านไหนแนะนำบ้างอะ
มีร้านจุ๊บข้าวเปียกครับ
เออดีถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะไปชิมซะหน่อย
ก่อนไปต้องรับมุกผมให้ทันซะก่อน
รับมุกอาร์ตในฐานอาอาร์ตว่ามาเลย
ภาษาอังกฤษตัวไหนเป็นญาติกัน
<laughs> บี หนึ่ง กับ บี สอง ไงเป็นกล้วยเป็นการ์ตูนเคยดูใช่ไหมอ่าเฮ้ยผิดเหรอผิดเพราะอะไรอ่ะ
ผิด Q R S ถึงจะถูก Q เป็น R ของ S
Q เป็น R ของ S โอ้ตายหล่อแล้วยังตลกอีกนี่เอาไปเลยผลิตภัณฑ์โบตันมอบให้สำหรับคำถามกวนโอ้ยขนาดนี้
ครับ ครับ
ซอยตำรวจใช่ไหมดีจะไปเรียกมันจับ
ครับ
คิว อาร์ เอส แจกเป็นล้านนะครับโชควิ่งชนคนโอมโบตันปีห้าหกนะครับยังแจกเหมือนเดิมนะครับซูซูกิสแมัชทองคำและรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสเนี่ยเขาจะสมทบไปจับในครั้งต่อไปไม่มีการนำไปทิ้งนะฮะเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกแล้วรีบส่งมาเลยนะแล้วก็อย่าลืมมากินนี่จุ๊บข้าวเปียกที่อุดรด้วยนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอมโบตันปีห้าหก